อืม อุ๊ยแรงมากไม่โดนได้ยังไงนะอ้อยอ้อย <laughs> อีหนังนี่
สรุปคนไทย 555
เออ อุ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ อืมอืมอืม อืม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  เอาโลก หนังนี่โลก อืมแรงมาก อุ้ยไม่โดน อืม
ออกมาเล่นกันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ไม่โดนว่ะ หนูก็ทำอย่างนี้ได้โอ๊ยแรงอ่ะ โอ๊ย แย่มากเลยอ่ะ กลัวจังเลยอะค่ะ อืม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  อุ๊ยบีบไม่โดน ไปไหนแล้ววะ เจน คิดจะแอบเหรอฮะ มันไม่ได้หรอกนะคะ เจนคะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วมากับโบค่ะ
เมื่อกี้ยังอยากดูกูรำอยู่เลยนี่
เจนคะ
หมั่นไส้ฉันใช่ไหมล่ะ
เจนคะ หมดแล้วล่ะค่ะชีวิตของเธอด่ะอ๋อ ฟันนี่เจนสุดๆ เฮ้ยลงไปเมื่อไหร่วะ แรงเกิน เมื่อกี้ยังเห็นอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะอุ๊ย นางมิว ไปทางไหนน่ะ ไปทางโน้นหรอ ไม่มีคนสวดด้วยค่ะตรงนี้ นางเจน อย่าให้เจอตัวนะ เอาไม่มีใครเปิดประตูตรงนี้เลยค่ะคุณแม่ค่ะ อุ๊ย หลบไปหลบไป อุ๊ยมีการปิดประตูใส่หน้าฉันด้วยอ่ะ อุ๊ยไม่โดน มานี่ยูริ ขอหนึ่งที ขอหนึ่งทีได้ไหมได้โปรดล่ะอย่าถ่ายรูปกันนะคะเจ็บตา ดึกแล้วค่ะ อุ๊ยแรงมาก เจ็บตาบอกแล้วไงว่าอย่าถ่ายรูปมาฉันเจ็บตานะ เหมือนเห็นมิวมิวแถวนี้ป่ะทุกคน ไปค่ะยูริยูริยูริ ยังไงสิ ตึ๊บตึ๊บ ไม่โดนจ้ะคุณลูกขา คุณลูกขาคุณลูกขา โซะออกมาหนึ่งทีแล้วก็เดินไปรอตรงนู้นค่ะอุ้ยติดหรอติดหรอติดหรอ อุ้ยแรงมากไม่โดนได้ยังไงนะอ้อยอ้อย <laughs> อีหนังนี่ ไปก่อนค่ะฉันเดินตามได้ค่ะเพราะว่าฉันได้ยินเสียงยังไงล่ะ
อยู่ไหนนะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า
ปิดประตูหรือเปล่าล่ะคะว้ายหลบไปได้ยังไงนะเนี่ยคุณแม่อ๋อเฮ้ย ไอชาโดนบัฟมาเหรอคะ โดนบัฟมาแต่ปิดประตูใส่หน้าก็ช่วยไม่ได้นะจ๊ะคุณลูกขา อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง มันไส้มาเต็มประดาทนแล้วล่ะค่ะ เสียงแพ้ที่ไหนแรงมาก มานี่ค่ะมิวมิวหาตัวตั้งนาน จะไปไหนกันล่ะจ้า มาเล่นด้วยกันก่อนสิ อุ้ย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 มีการกินน้ำ อุ้ยไม่โดนได้ยังไงนะคะคุณแม่
ใครที่เคยทำอะไรกับกูเอาไว้ จะได้เห็นดีกัน
อุ้ยแรงโกนอ่ะนางซุกฉ่ำปัวกระดัวเม็ดมากๆทุกคน แล้วนางเลี้ยง stamina ฉ่ำมาก ไปไหนล่ะคะมานี่บีบต่อตอกย้ำฉ่ำจิตบิดให้จึ้งแล้วยังไงต่อฮะ ไหวปะ ไหวปะมิวมิว โอ้หนีกันหมดเลยละสิ ข่อยย่านเด้อข่อยย่านเด้อข่อยย่านเด้อ ข่อยย่านว้าย นิดเดียวเองอะทุกคน มันเกือบจะดับแล้วสิ อุ้ยอุ้ยไม่โดนได้ยังไง เฮ้ย นี่ฉันเมมสุดๆแล้วนะ เมมสุดๆแล้วนะเมมสุดๆแล้วนะ บิดไปค่ะ สวยนักหรอ นี่ ใครจะสวยกว่าฉันล่ะคะ ไม่มีวันหรอกค่ะ บอกเลย สุดๆ แล้วใครมันทำอะไรหุ่นฉัน โอเค รู้เรื่อง เล่นหุ่นเหรอคะ เล่นหุ่น เล่นหุ่นเหรอคะ เล่นหุ่นเหรอคะ น้องเจนขา น้องเจนกระดัวเม็ดขา ไปไหนแล้วล่ะคะ เจอตัวค่ะ เล่นหุ่นฉันเหรอ ไปตุยซะให้หมดค่ะ อุ๊ย อะไรน่ะ มีสองตัวอยู่ตรงนี้ค่ะ ไอชา ไอชาค่ะ ไอชาค่ะ มานี่ค่ะ ลูกสาว คิดว่าจะชุบมิวมิวขึ้นมาเต้นได้อย่างนั้นเหรอ ฉันบอกเลยค่ะ ว่าสามชา ก็ไม่ไหวแล้วค่ะตรงนี้น่ะ สามชาเหรอคะ ฮะ สามชา สามจิตสามใจ ใดๆแล้วไปต่อค่ะ โอเค ต่อตอกย้ำฉ่ำจิตบิดให้ตึง อุ๊ย ทุกคนแป๊บนึงนะครับ มากันต่อแหละ เอาไปชุบสิคะ ให้ก็ได้ ฉันให้ก็ได้ค่ะ ใครสักคนหนึ่งไปชุบเถอะ เอ๊ะ อยู่ข้างล่างปะ ฉันหมั่นไส้ไอชามากๆเลย มานี่สิ ยีแมวเจ้าชู้
หนีไปไหน
อุ๊ย ฉันสเต็มหมด โอ้ มีความติดยัน มีความติดยงติดยันใดๆนะคะ อุ๊ย ติดคือ ยังไงสิคะ เอาล่ะค่ะ ชุบหรือยังคะ ชุบสิคะ ชุบขึ้นมา แล้ว Ratri จะไปหาคุณถึงที่เลยล่ะค่ะ ไปค่ะ
โอ้ยพ่อเจ้าอีกแล้ว
ไปค่ะ น่า
โอ้ยเจ้าไอ้
อืม
ไปเด้อ
ไม่โดน ไปค่ะโอ๊ย อย่านะ โผล่หัวออกมาซะ
โอ้ยขยะเด้อ
ฉันไม่มีหุ่นตรงนั้นหรอวะ อุ้ยมีหุ่น มีอยู่นี่ ฉันมีหุ่นอยู่นะ ทุกคน มาค่ะ ไปค่ะมิวมิว หมดเวลาของเธอแล้วล่ะค่ะตานี้ ไม่ได้เต้นเลยนะคะ คนสวยมักจะไม่รอดนะคะเนี่ย โบ๊ะไปอีกหนึ่งทีนะคะ แล้วก็บิดต่อตอกย้ำเข้าไป ให้เห็นถึงความน่ากลัวของเรา